คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Sandbox นะครับ เป็นวันที่ 31 แล้วนะครับสำหรับ quest นี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมอ่ะเริ่มต้นมานะครับ ก็รับ quest จากตัว จระเข้เลยละกันนะครับ แล้วก็ไป คุยกับ น้องนกด้วยอ่ะ อันนี้เป็น quest แคดดี้เนาะโอเค แล้วคุยกับตัวนี้นะครับ แคดดี้ก็ เหมือนกับเก็บคริสตัลนะครับ เก็บ 30 ชิ้นเนาะอ่ะทีนี้เราก็ได้ quest นี้มา2 quest นี้นะครับ จะอยู่จนเราจบเกมเลยนะครับผมโอเค เอาละหลังจากที่ ได้ quest มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่บ้านหลังนี้เลย มันจะไม่มีทางไหนให้ไปเนาะจนกว่าเราจะผ่าน quest จากบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ ให้รับ quest ต่อไปเลยรับ quest หมาจิ้งจอกนะครับผมกับหมาจิ้งจอก อ่ะโอเค เริ่มต้นนะครับ มันจะมีประตูทางซ้ายมือ เราจะต้องไปเอา key ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราต้องรับ quest จากจิ้งจอกทั้งหมด2 quest เนาะ โอเค เดินมานิดนึงเห็นประตูไหมครับ ทางซ้ายมือ ทีนี้เราก็เดินเข้าประตูไปเลยครับผม โอเค ให้มองมาตรงบันไดทางขึ้นนะ เดินขึ้นบันไดไปเลยครับ เดินไปตามทางผ่านอีก2ประตูนะครับผม พอมาถึงตรงนี้นะมันจะมีประตูหลังบานประตูบานนี้นะครับ พอลงมาชั้นล่างปุ๊บเราก็เดินอ้อมนิดนึงเก็บ กุญแจนะครับ แล้วก็เดินกลับไปหาหมาจิ้งจอก เราก็จะเป็นอันผ่าน quest The Key แล้วนะครับผมโอเค หลังจากนั้นให้รับ quest กับหมาจิ้งจอกอีกรอบหนึ่งครับ ทางตรงกลางเห็นไหมครับ มันก็จะเปิดออกแล้วเป็นชั้นใต้ดิน ให้เพื่อนๆเดินลงใต้ดินไปเลยนะครับผม คุยกับหุ่นยนต์ตัวนี้ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 1 ตอบ 2 ข้อ 2 ตอบ 1ข้อ 3 ตอบ 4 แล้วก็ข้อ 4 ตอบ 2 ครับ ประตูก็จะเปิดออกให้เราเข้าไป โอเค เมื่อเราเข้าไปนะครับ ตรงไปที่กล่องได้เลยนะครับ กดคุยกับกล่องเนาะดูด้านบนก็ได้เห็นไหม เขาจะเขียนอยู่น่ารักดีนะ เขียนว่าเอาประแจไปไขหุ่นยนต์ใช่ไหมเราก็เดินเอาประแจเนี่ยชนกับหุ่นยนต์เลยนะครับ มันก็จะมีพวกน็อตออกมาเหมือนกับเรารื้อหุ่นยนต์นะ นี่ก็เก็บน็อตให้เรียบร้อยครับ โอเคหลังจากเก็บหมดแล้วนะครับหุ่นยนต์จะมีทั้งหมด3ตัว ตัวที่2นะครับ เพื่อนๆเดินตามผมมาเลย จนเรามาถึงห้องนี้นะ ถ้าเราขึ้นไปชั้นบนก็คือกลับไปห้องที่มีหมาจิ้งจอกนะ โอเค เรายังไม่ต้องไปนะครับ ให้ขึ้นบันไดตรงข้างๆกับ ที่เราจะขึ้นไปก่อน โอเค เราเห็นเป้าหมายเห็นไหม นะครับ มันจะมีซอกเล็กๆอยู่ตรงนี้ ให้เพื่อนๆเข้าซอกนี้ไปเลยนะครับ เราก็จะเจอหุ่นยนต์ตัวที่2ชำแหละมันซะนะครับ โอเคหลังจากชำแหละเขาเสร็จแล้วนะครับก็เก็บของให้เรียบร้อยนะครับเดินออกมานะครับไปทางซ้ายมือเราจะผ่านห้องควบคุมคอมพิวเตอร์แบบนี้ใช่ไหมให้เราเดินลงไปด้านล่างครับเราเจอหุ่นยนต์ตัวที่3ชำแหละมันเหมือนเดิมนะครับผม โอเคแล้วก็เก็บของครับจนกว่าเราจะได้ quest collection หมดพอหมดแล้วปั๊บนะครับให้เรากลับไปตรงบันไดทางขึ้นไปหาหมาจิ้งจอก เพื่อนๆจะเดินไงก็ได้ที่เพื่อนๆคิดว่ามันไวอ่ะเนี่ย แล้วก็เดินขึ้นไปครับ วางประแจก่อนก็ได้นะครับ โอเคแล้วจะมีหุ่นยนต์แมวขึ้นมาแบบนี้เราก็จะเป็นอันผ่าน quest ครับรับ quest กับหมาจิ้งจอกอีกรอบหนึ่งนะครับผมเราก็จะได้ quest ใหม่มานะครับทีนี้ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับเราจะต้องเก็บ candy ใช่ไหมพอหลังจากเราส่ง quest ปั๊บอะ candy มันจะขึ้นเพิ่งขึ้นเข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆสามารถลงไปเก็บ candy ก่อนได้นะผมมีอยู่5เห็นไหมครับพอผมลงไปเก็บปุ๊บผมได้ทั้งหมด12ก่อนที่ผมจะออกจาก บ้านนี้นะครับพอออกมาปุ๊บนะครับมันจะมี candy ให้เราขึ้นนะครับเราก็เก็บ candy ตรงนี้ก่อนก็ได้ก่อนที่เราจะเข้าถ้ำที่ผมชี้ไปเห็นไหม เราก็เก็บ candy ตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยมันจะมี candy สีชมพูนะครับก็เก็บให้หมดก็จะได้ประมาณ15หรือ14แหละนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเดินไปตามทางถ้ำที่มันให้ไปเลยในระหว่างนั้นนะครับเพื่อนๆก็ใช้ทักษะในการกระโดดไปเก็บ candy ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ อยู่ที่เพื่อนๆเลยมันก็จะมีรางรถเนาะผ่านไปผ่านมานะครับจัดการให้เรียบร้อยจนมาถึงน้องหมีคนนี้ เก็บ quest นะครับเราจะได้ถังสีมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ปีนบันไดไปตามทางได้เลยนะครับ โอเค ตรงป้ายสองป้ายที่ต่างกันยังไงป้ายแรกนะครับเมื่อเรากด E คุยปุ๊บมันจะมี land เพิ่มขึ้นมา1 land เห็นไหม นั่นแหละส่วนป้ายอีกป้ายหนึ่งนะครับมันจะเป็นการขยับตัวหินน้ำแข็งนะครับให้เราสามารถจะเคลื่อนได้โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นป้ายแบบนี้มันคือการหมุนหินน้ำแข็งนะครับให้รู้ไว้ว่ามี3ป้ายนะ3แบบ ทีนี้พอเรามาถึงตรงนี้ครับให้เราขึ้นไปเลยเดินตามบันไดขึ้นไปก่อน กระโดดไปตามทางหมุนด้วย โอเคจนมาถึงตรงนี้นะครับกระโดดขึ้นไปแล้วเรากระโดดไปที่น้ำแข็งสีขาวก่อนนะเพื่อนๆเห็นแคดดี้ใช่ไหม อย่าเพิ่งไปอีกฝ้าหนึ่งนะครับผมจะเสียเวลาโอเคผมตัดไอ้ตรงที่ผมเสียเวลาไปแล้วเพื่ออะไรที่เรามาตรงนี้ครับเพื่อเราจะสับสวิตช์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปเลื่อนหินนะครับให้มันมีการขึ้นลงเห็นไหม นะครับแล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งอันนี้ผมหมุนผิด โอเคนี้ก็ขึ้นไปครับไปสับสวิตช์หินน้ำแข็งให้มันขึ้นลงหินนั้นอ่ะพอมันขึ้นลงปุ๊บอ่ะมันจะไปยังชั้น2ได้แล้วนะครับทีนี้ให้เพื่อนๆกระโดดลงไปด้านล่างแล้วไปขึ้นใหม่เลยนะครับ โอเค ทีนี้ให้ไปฝั่งซ้ายมือได้แล้วเราไม่ต้องไปขวามือแล้วนะครับ โอเคกระโดดลงไปที่หินที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับมองกลับหลังมา มันจะมีตรงนี้นะครับเพื่อให้เราสับสวิตช์ เราก็กระโดดเข้าไปนะครับ กดไปเลยเป็นการเพิ่ม land ปั้ง land ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ land ตรงนู้นนะครับที่มีแคดดี้อยู่ถ้าไม่มี land นี้เราก็ไปไม่ได้นะโอเคกระโดดข้ามไปเลยนะครับผมโอเคแล้วเราก็กระโดดไปตามทางเลยครับ ตรงนี้ก็หมุนนิดนึงนะครับล็อกนี้นะแล้วก็กระโดดขึ้นมาเราจะสังเกตว่าเราไปไม่ได้เห็นไหมตรงเป้าหมายเราก็ต้องไปสร้าง land เพิ่มอีกหนึ่ง land ก่อนก็คือคุยกับตัวนี้พอเรากด E ปุ๊บ land จะเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับโอเคทีนี้เพื่อนๆกระโดดไปที่แคดดี้ได้เลย คุยกับคุณหมอหมีคนนี้นะครับผมโอเคแล้วเขาจะ drop ของมาให้ เห็นนะครับเราก็จะได้ทั้งถังสีแล้วก็ของมาแล้วเป็นแบตเตอรี่ทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับเดินกลับไปทางเดิมนะครับเพื่อกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเราเข้าไปหาบ้านที่เป็นบ้านจิ้งจอกได้เลยครับ จนมาถึงบ้านเนาะก็กดเข้าไปในบ้านคุยกับจิ้งจอกครับเราจะส่ง quest พร้อมกันทั้งถังสีและก็แบตเตอรี่ โอเคนะ ทีนี้ให้ออกจากบ้านหลังนี้มาครับผมมันจะมี quest หนึ่งนะ quest แรกเห็นไหม โอเค ให้คุยกับนกนะครับ ใส่แว่น ส้มมันก็จะผ่าน quest นี้ทีนี้เราจะเหลือ quest เดียวละนะครับ ผมก็กลับไปยังจุดเดิมต่อ quest นี้ผมน่าจะตกมั้งหรือว่ามันเพิ่งขึ้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ใช้เวลาในการตามหาอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไปดูใน commu ด้วยนะครับโอเคมันจะไปอยู่หลังใต้น้ำตกนะ ตรงนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าเดินจากข้างล่างไปหลังใต้น้ำตกเลยได้ไหมนะครับแต่ผมใช้วิธีแบบเนี้ยในการ ไปด้านหลังน้ำตกนะครับผมก็คือกระโดดขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยกระโดดลงไปด้านหลังน้ำตกหลังน้ำตกมันก็จะมี ผมจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวน้องอีลาฟเหรอใส่หมวกลิงคอน พอเราคุยปุ๊บก็จะเป็นอัน รับ quest ให้กลับไปยังจุดเดิมต่อนะยังไม่จบนะ ก็คือกลับไปยังจุดเริ่มต้นเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ให้เรากลับมาคุยกับจระเข้ที่จุดเริ่มต้นที่เรารับ quest แรกนะครับแคดดี้เราก็จะเป็นอันผ่าน quest เรียบร้อยนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมด 8/8 นะครับใน land นี้แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ